สวัสดีแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวมอสเหมือนเดิมนะครับวันนี้มารีวิวมอสธนูระเบิดนะครับ ไปดูเลย ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ผมก็ตัดให้แล้วตอนคลิปที่นานมานะครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวลิงก์ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์นะ ลิงก์เข้าไปอย่างนี้ครับ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงแค่เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เดี๋ยวสอนลงมาเลยไปดู นี่นะครับ เสร็จแล้ว ผมให้ไฟล์ นี่ผมให้ไฟล์นี้ไปนะครับ ไม่มี texture pack นะครับ ไม่ต้องใส่ texture pack นะครับ กดปุ๊บมันอยู่ตรงที่เราโหลดมันย้ายมาแล้ว ปุ๊บไอ้มอด ต่างๆนานานะครับนี่ก็กดไปเลยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้เสียงเบาไปขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย